พระรูปนี้มีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โพสต์ภาพคู่กับเด็กในลักษณะใบหน้าเนี่ยแนบชิดกัน แล้วก็อยู่บนที่นอน ขณะที่ไปจับกุมครับ เช็คโทรศัพท์มือถือของพระอนันต์ มีทั้งภาพนิ่ง มีทั้งคลิปวิดีโอลามกอนาจารจำนวนมาก เจ้าตัวอ้างบอกว่า อ๋อ เขาส่งต่อๆกันมา ก็เลยบันทึกเอาไว้ ได้ด้วยเหรอครับ
อืม
เป็นพระนะฮะ
ครับ
ครอบครัวของเด็กพามาพบกับพระ เพราะอยากจะให้ใช้ธรรมะในการรักษาเยียวยาจิตใจ จนเด็กเขาหายป่วย ตำรวจบอกฟังไม่ขึ้นนะครับ จับสึกครับ แล้วก็แจ้งข้อหาด้วยฮะ
เขามารักษาหายแล้วเขายกให้เป็นลูกบุญธรรมคือมันเป็นโรคซึมเศร้าไงต้องการความอบอุ่นความอะไร เพราะว่าคนทางจีนมาเรียนเนี่ยเขาจะมองที่ว่าพระองค์นี้ทำไมช่วยให้เด็กคนนี้ดีขึ้นไหนเขาไม่ได้มองว่าเราไปอาจทำอะไรเขา
อ้าวพอไปเช็คประวัตินะครับ นายอนันต์เคยคบกับเด็กอายุ สิบแปด มีการผูกข้อไม้ข้อมือเพราะฉะนั้นเหมือนจะเป็นรสนิยมทางเพศที่แบบใกล้ชิดกับเด็กอายุน้อยๆ
อืม
ครับ
เออ